อากาศคืออะไร อากาศอยู่รอบตัวเราเสมอ เราสามารถรับรู้ว่ามีอากาศอยู่รอบๆตัวเราได้โดยโบกมือไปมา กระแสลมที่เกิดขึ้นและปะทะกับฝ่ามือของเรา ก็แสดงว่าอากาศมีจริง หรือถ้าเรายืนอยู่ในที่ที่มีลมพัดผ่าน เราก็จะรู้สึกว่ามีอากาศหรือลมพัดมาถูกตัวเรา แรงลมสามารถทำให้เกิดคลื่นน้ำหรือหมุนกังหันลมได้ ส่วนประกอบของอากาศ ส่วนผสมของก๊าซต่างๆ และไอน้ำ ซึ่งส่วนใหญ่ได้แก่ ก๊าซไนโตรเจน ก๊าซออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ และโอโซน อากาศมีอยู่รอบๆตัวเราทุกหนทุกแห่ง ทั้งบนยอดเขาสูงสุดของภูเขา และในที่จอดรถใต้ดิน อากาศมีอยู่ในบ้าน มีอยู่ในโรงเรียน และในรถยนต์ อากาศไม่มีสี ไม่มีรสชาติ และไม่มีกลิ่น ไนโตรเจนเป็นก๊าซที่มีมากที่สุดประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก๊าซที่มีปริมาณรองลงมาคือก๊าซออกซิเจนประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นก๊าซที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต ส่วนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และโอโซนมีปริมาณน้อยมาก ความสำคัญของอากาศและบรรยากาศ หนึ่ง มีก๊าซที่จำเป็นต่อการมีชีวิตของมนุษย์และสัตว์ และพืช สอง มีอิทธิพลต่อการเกิด ปริมาณและคุณภาพของทรัพยากรอื่น เช่น ป่าไม้และแร่ธาตุ สาม ช่วยปรับอุณหภูมิโลก โดยเฉพาะไอน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งจะช่วยป้องกันการสูญเสียความร้อนจากพื้นดิน ทำให้ความแตกต่างของอุณหภูมิ ระหว่างกลางวันกับกลางคืน และฤดูร้อนกับฤดูหนาวไม่แตกต่างกันมาก และทำให้บริเวณผิวโลกมีความอบอุ่นขึ้น สี่ ทำให้เกิดลมและฝน ห้า มีผลต่อการดำรงชีวิต สภาพจิตใจและร่างกายของมนุษย์ ถ้าสภาพอากาศไม่เหมาะสม เช่น แห้งแล้งหรือหนาวเย็น เกินไปคนจะอยู่อาศัยด้วยความลำบาก หก ช่วยป้องกันอันตรายจากรังสีของดวงอาทิตย์ โดยก๊าซโอโซนในบรรยากาศจะกรองหรือดูดซับรังสีอัลตราไวโอเลต ซึ่งทำให้ผิวไหม้เกรียม เป็นโรคมะเร็งผิวหนัง และโรคต้อกระจก เจ็ด ช่วยเผาไหม้วัตถุที่ตกมาจากฟ้าหรืออุกกาบาตให้กลายเป็นอุกกาบาตเล็กๆ จนไม่สามารถเป็นอันตรายต่อมนุษย์และทรัพย์สิน แปด ทำให้ท้องฟ้ามีสีสวยงาม โดยอนุภาคของสิ่งอื่นที่ปนอยู่กับก๊าซในบรรยากาศจะทำให้แสงหักเห เราจึงมองเห็นท้องฟ้าที่มีแสงงดงาม จะเห็นเป็นสีดำมืด นอกจากนี้ ก๊าซโอโซนซึ่งมีสีน้ำเงินยังช่วยให้มองเห็นท้องฟ้าเป็นสีครามหรือสีฟ้าสดใสอีกด้วย